ช็อกโกแลตลาวาเค้กขนมเอาใจช็อกโกแลต lover ทำไม่ยาก เพียงแค่ปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน ได้เค้กลาวาสุด creamy ที่เต็มรสช็อกโกแลตมาลงมือทำด้วยกันค่ะ เตรียมพิมพ์ โดยวางกระดาษรองอบลงในพิมพ์ ใส่เนย ช็อกโกแลตลงในถ้วย นำไปเข้าไมโครเวฟ ใส่น้ำตาลทราย กาแฟผงสำเร็จรูป วานิลลา ใช้ Handblener ปั่นให้เข้ากัน พักให้เย็นลง ใส่ไข่แดง ไข่ แล้วปั่นให้เข้ากัน ใส่แป้ง ปั่นให้เข้ากัน แบ่งลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าอบ เมื่ออบเสร็จพักสักครู่แล้วนำออกจากพิมพ์ โรยด้านบนด้วยน้ำตาลไอซิ่ง เสิร์ฟขณะอุ่นๆ อร่อยกับความ creamy ของช็อกโกแลตที่คนรักช็อกโกแลตต้องไม่พลาดค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดสูตรอร่อย ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ